สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มเมอร์ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคอนเทนต์ปาดาวกระจายทั้งทีมนะครับในโหมด rank สี่ วี สี่ ก่อนที่มันจะ re rank ในวันพรุ่งนี้นะครับผม
อ้าว ยา ไปเลยว่ะ
และวันนี้เนี่ยผมมากับพับพลอยนะครับก็คือแฟนผมนั่นเองนะครับแล้วก็น้องโอ๊ตแมวเป้าซอย สิบเอ็ด นะครับไม่ใช่โปรนะครับผมทุกคนถึงน้องจะแต่งตัวเหมือนโปรแต่ไม่ใช่โปรนะครับแล้วก็เพื่อนผมนะครับ เจ เจ Gamer นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นดาวกระจายทั้งเกม และผมมากับคนที่รู้จักทั้งหมดเลยนะทุกคนนะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่าเล่นคอนเทนต์นี้ดาวเพื่อนร่วมทีมจะตกนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยร่วมใจกันตกอยู่แล้วนะครับผมลุยกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อนจะซื้อเป็นดาวกระจายทรงพลังใช่ไหมมัน
เสีย เล่นดาวกระจายจิ๋วไม่ได้นะ
อันนี้หรือเปล่าดาวกระจายทรงพลังก็อันนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ มันจะเป็นสีฟ้าเฉยมันกดทีละอัน
เหมือนเราเล่น Desert ทั้งเกมอะดาวกระจายมันจะ
อ๋อ มันปาได้ทีละอัน
ใช่ใช่ใช่ไอ้
ใช่ แต่ถ้าดาวกระจายจิ๋วมันปาได้อยู่ครับ
ห้าร้อยมันปลาได้แบบรัวๆเลยเสีย
โอเค งั้นลองเอาดาวกระจายจิ๋วแล้วกัน
โว้โอ๊ย
เฮ้ย บ้านหน้ามา บ้านหน้ามา
โอ้ยเสียห้าสิบเอ็ดเสีย
ตรง mark เลย เท้าขึ้นนะเท้าขึ้นนะอ้วน
โอ้สี่สิบ
ไปแล้ว ไปแล้ว
อุ้ยเสียกูแตกกูแตก
อุ้ยห้าหกแรง แรงมาก
แรงแรงเสียดาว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 ข้างหลังข้างหลังเสียตรงมากู
กำลังไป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 
ตรงมากูตรงมากูเลยตรงมาให้ปลามันโดนมันโดนเอ๊ะโดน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 
โอเคโอเค ดาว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 
สวยสวย
ซ้ำก่อนซ้ำก่อน เออ
ดึงได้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 เสียมาตรงนี้
ดึงให้ดึงให้ ดึงให้ ดึงให้
มีปล่องไฟอยู่
สวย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  ไม่มีตัวมา ขอไปแล้วอ้วนซ้ำแล้วซ้ำแล้ว ตัวเดียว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 ตรงไหนวะ
เฮ้ยเสีย ตัวยอนอกอยู่ข้างหลังปะบ้านแม่มดเสีย
บนบ้านปะบนบ้านปะ
ใช่บ้านแม่มด
บนบ้านฝั่งนี้ปะนี่ไง
ยังไงหาขึ้นบ้านแม่มดเสียตรงตรงมาคนสวย
มาดิ
เฮียโคตรแรงเสีย
เจอดาวกระจายพวกเราคาถานินจานารูโตะ
ป๋าห้าสิบหกเสียโคตรโคตรแหง
จริง แรงจริง
แรงแรง
เราห้ามซื้อกระสุนนะ เราซื้อได้แค่นี้ ไอ้วอลแล้วก็ระเบิดแล้วก็เกาะกับบักอุ้ยมันเท่อะซาสึเกะ
มีกระสุนมีกระสุนเฮ้ยอะไรเสีย
กับหมัดพันปักษาเข้ากับซาสึเกะมาก
เฮ้ย
อุ้ยมันหายไปหมดเลยนะ มันขึ้นบนหรือเปล่าวะ
กูปล่อยยาแมงมุมก่อน
เดี๋ยวดักให้นะ เดี๋ยวดักให้
กูว่ามันอยู่ข้างบนปะข้างล่างกูเนี่ยเสีย
ได้ เสียเจมาชนช่วยหน่อยโซนช่วยบนหน่อย
งั้นกูอยู่งั้นกูอยู่กูกูอยู่กับบนแล้วเสียเดี๋ยวกูชนข้างล่างให้
โอเค ว่านถอยหลังมาฝั่งเขาไหมดักตัวบนไหม้
โอ เสีย
เฮ้ยมันมาจริงด้วย มันมาฝั่งกู
เห็นปะตรงมาตรงมาเออ ตรงตรงไอ้วอตรงไอ้วอเห็นปะ
เฮ้ยดาว
อุ้ยโคตรแหง
เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่กับเขาอ้วน
เฮ้ยอยู่กับเออุ้มกูต้องขึ้นหลังคา
เฮ้ยหมด
เฮ้ยเจอเจอเกมไก่เสีย
มาว่ะสองศูนย์สองศูนย์ครับสองศูนย์
เจอเกมไก่เจอเกมไก่เสีย
โอ้ยเกมไก่ก็มา ระวังโดนทิ้งนะเว้ย เออดาวกระจายนี้แรงว่ะ
ไม่โดนไม่โดนเสีย
เราไปคุมมันนี้ไหม คุม airdrop นินจาไหม
เออกูคุมข้างหน้าเองเสียปล่อยกูได้
ได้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  อู้ฝั่งขวาเต็มเลย ฝั่งหน้าเราเต็มเลย ดักนะ ดักนะ มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
เฮ้ยไปเสีย
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
เฮ้ย
มาแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ของจริง หลัง หลังโอ๊ตหลังโอ๊ตหลังโอ๊ตมาน้อง
คาถาลูก
ดาว เอ้ยไปเอาขนาดลงมาจากไหนวะนะ
ไอ้เหี้ย อ่ะมันเอาให้กูเองอ่ะ
อ่าฝั่งนี้งงฝั่งนี้งงแล้วจังหวะนี้โอ๊ตเข้าไปยังไงเรียบร้อยโอ้โห
เรียบรอ
triple kill
เจอกระถาลงไปเลยว่ะเสีย
มันแรงเหมือนที่อ้วนบอกจริงๆว่ามีต่างไหมซื้ออันนี้ไหมเพิ่มความเร็วไหมเขากดคอบัฟไปละ
เอาไปให้กูดิเสียเอามาให้กูดิ
อ่าปาปาปากดกดคอไปละได้ละได้ละ
โอเคโอเค
เพิ่มความเร็วเป็นนินจาพอดีเลย ฝั่งนู้นถ้าแพ้เราแบบนอนไม่หลับอ่ะวันเนี้ย
จะขาดใจแน่นอนเสีย
คาใจอ่ะ
อ้าวมันไปข้างหลังไม่ไป
อุ้ยระยะไกลก็ปาได้เอาดี นัดละสี่สิบอ่ะ
เมื่อกี้เขาก็โคไกลให้อ่ะ
ใช่อ้วนอ๋อโอ๊ตโดนโอ๊ตโดนโอ๊ตโดน
เอ้ย
จะดาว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 
เอ้ยมันขึ้นบ้าน
ฮะแป๊บนึงทำ
มันหาเพิ่ม
ด้านบนด้านบนด้านบนกำลังไปนะกำลังไป วิ่ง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  วิ่งมาแล้วเจเจกูกูปาให้กูปาให้ เฮ้ยมันจะนำเรา
ดาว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 
หลัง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  มันโดดแล้วมันโดดแล้ว
ดาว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 
โอ้ย ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายบ้านนำตัวท้ายบ้านนำ ตัวท้ายบ้านนำ
สอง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 สามสองสามเสีย
กับกูเลยเจ
เอ๊ะเท้าขึ้นเท้าขึ้น
เอ้า อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเสียเสีย
โอ้ เขียนออกมาเลยอ่ะง่ายไปไหมเนี่ยได้โอ้โหเกมแรกก็ถือว่าจบไปแบบตึงๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันอีกเกมกันเลยครับผม
เสียสัตว์เลย ง่ายจังวะ
เพราะว่าวันนี้เรามากับซาสึเกะไงครับผมฝั่งนู้นดูทรงแบบไม่ค่อยตึงนะเพราะว่ามีคนไม่เอา skill มาด้วย
ใช่หรออาจจะเป็นโปรอาจจะเป็นโปรแฮกก็ได้นะเสีย
ใช่ใช่ใช่ <laughs> มันโปรเหรอ
ได้คิดไปก่อนเสีย
เฮ้ยหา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 ยหมดเลยหายหมดเลย มามันอยู่ชั้นบนหมดเลยทุกคน พี่กำลังอ้อมหลังไอโอ๊ต
เฮ้ยโดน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 
เข้ามาแล้วอ้วนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอาโดนโดนโดน
อุ้ย เอาโดน
เอาละครับจังหวะนี้เสียอุ้มเรา ว่าไม่รอดว่าไม่รอด
อุ้ยเกือบหล่อแล้วว่ะ
เนี่ยอีกนิดเดียวมาเสีย
เหลือตัวท้ายเอาใหม่ครับเอาใหม่ไม่ยอมแพ้อยู่ละ กดย้อนกลับไงเจตรงตรงลูกศรย้อนกลับอ่ะ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูใช้บัตรเองเสียนะนุโตะ
โอ้ท่านเจดาวกระจายหายไปคนนึงเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเสีย
อุ้ยไกลๆ
บัตรก็ได้วะ
อุ้ยไม่ได้ว่ะอ้วน มันปาไกลไม่ถึงว่ะมีตัวมาด้านล่างมีตัวมาด้านล่างโอ๊ต
ตรงไหนวะเสีย โอ้ยโอ้ยเสียเสียหลังกูเสีย
หลัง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 
กระดับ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 เสียเอ้ย
เฮ้ยเฮ
เฮ้ย
้ย เออสามศพอ่า
อ่าเด็กกระตุก
ได้เล่นได้เล่น
มาไอสัตว์มึงทำศพเหรอทำศพเหรอ
ได้เล่นอ้างสามศพนะมาคุณนายเพิงมาแล้วครับ
มารอบนี้เนี่ยดาวจะได้แล้วไอ้เชี่ย
มารอบนี้ไอ้ไม่มีคุณนายเพิงนี่ว่าพี่แต่ระเบิด เราไปโซนดีกว่าโซนนั้นบนฝั่งนี้ไหม
ตัวแม่งเลยแล้วก็เปิดเปิดอันนี้ด้วยเสีย
ดักมันเลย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 
ไหนวะ
ฝั่งนี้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  เราต้องรวมตัวกันเราต้องรวมตัวกัน
ได้ได้ได้ ไม่ต้องมึงมึงปล่อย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 
เอ้ยมาแล้ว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 
ปล่อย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 
บอกเลยว่าเจ็บบอกเลยว่าเจ็บบอกเลยว่าเจ็บ
อ้าวไอ้สัตว์
สองตัวสองตัวสองตัว มาแล้วโอ๊ตมาแล้วโอ๊ตระวัง มันกระโดดมา
ดาว
กับพี่กับพี่ ดาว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 ตรงไม้ตรงไม้ตรงไม้เจ๊ชุบได้ชุบได้ชุบได้มาก่อนมาก่อนมาก่อน ชุบก่อนชุบก่อนชุบคนหนึ่งชุบคนหนึ่ง
เฮ้ยโดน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 ใจ
โอเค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 
ดาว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 
กับกูกู
กำลังไปกำลังไป เอ้าช่วยกระโดดขึ้น
นี่สามศพครับสามศพสามศพสามศพ
แต่คือสามสองสมอนี่
นี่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 
เสียซ้ำศพก่อนนะ
นี่
ไปซ้ำศพก่อนนะเปิดก่อนนะ
โอ้โหฐานอวกาศ
อุ้ยชิบหายแล้วด่านนี้กูชอบเลยว่ะเสีย
เออ
ไปอ้อมปะ
เอ้ยใครอยากเก็บปืนนะ
มีเด็กแมงมุมอยู่เสีย
ที่ ที่เอาซ้ำมันเฉยๆเมื่อกี้
นี่นะ
อ้าวมีแต่กูอ้อมคนเดียวเหรอ
นี่ไงกูว่าไปฝั่งนี้ไงเสีย
อ้าวไอ้ชิบหายแล้ว
เล่นเล่นด้วยกันก็ได้
เฮ้ยเสียโจไปไหนอ่ะ
ตอนคนเดียว เป็นไรไม่เป็นไรไหวไหวเสียไหว
เดี๋ยวปาระเบิดให้อ้วนเฮ้ยมันมาว่ะ มันไปฝั่งมึงเจ
โอ้ เฮียครบตี
ครบตีเลยใช่ไหม
ใช่ครบเลยเสียข้างบนเออตรงนั้นแหละเสีย
ตรงนี้ของมาร์กว่ะอ้วน
ครบไปเลยสี่ตัว
เฮ้ยสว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 ยมันมาอ้วน ดาวมาดิ มาดิโอ๊ตมีระเบิดไหมนอน
น้อยหน่าน้อยหน่าน้อยหน่า
ที่มาแล้วโอ๊ต เอ้ยดาว
สวยดาว น้อยหน่าได้ป่ะโอ๊ตอ้าวไม่มีไม่มี วิวิเสียอุ้มบ่อไหมเสีย
ตัวท้าย
สุดท้ายอยู่ข้างบน
ไม่ได้
จะตายแล้วอ้วนจะตายแล้วอ้วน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 กระโดดมากระโดดมากระโดดมาอย่ามาชุบกัน
กระโดดกระโดดกระโดด
เอ้ยซ้ำมัน
ซ้ำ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 
นี่นี่
อ่า
เอ้
นี่นี่
ย
ว่าดีเราเข้าใจทั้งเกมแล้วครับน้อง
รู้จักอาจารย์ไหมใช่ป่ะเสีย
<laughs> ท่านเจข้างเลยว่ะเฮ้ยใครตังเหลือซื้อนี้ให้หน่อย
อ้าวไม่เหลือแล้วเสีย
ปั๊บวิ่งเร็ว ไม่มีเหลือเลยเหรอ
เอาเหมาอันนี้หมดแล้วเสีย
เออต้องเล่นด้านล่างนะเนี่ย
ใช่ด้านบนเราไม่ work อ่ะเสีย
เล่นบนได้อ้วนเขาไม่มี
ใช่ใช่
ด้านล่าง
ด้านบนไม่ work นะดักด้านล่างปลาดีกว่า
เอ๊ะกูมีอันนี้ไรเดอร์ไรเดอร์เสียไรเดอร์
อ้วนบ้านเขาสี่ตัวเลย
ด้านหน้ากูเจ ฝั่งอ้วนใช่ปะ กำลังไป
เฮ้ยพาขึ้นกับเจ๊พลอยเสีย
อู้
อ๋อปะ
มันไปไหนกันหมดอ่ะ
น่าจะดักเจ๊พลอยกับกู
เว้ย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  sniper อยู่ฝั่งนู้นว่ะ ไกลๆว่ะ
เอาไงวะเสียพวกเรา
เฮ้ยด้านบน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 ไอ้วอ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 
มามาเสีย อ๋อกระถาลมเพื่อเลยวะ
เอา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  อย่าโลกอย่าโลกครับน้อง
เอาเสีย ปังไปปังไป
คาถาวาลี่
เอาไปหนี
เฮีย เอ ดับเบิลยู เอ็ม ยิงกูโดน
อ๋อเสียเสียเสียเออเออเสีย
ปัญญาก่อนปัญญาก่อน
เสีย
เฮ้ย ดับเบิลยู เอ็ม ว่านั่นหน้ามีตัว
กูแตกแล้วเสีย
แม่
กูกำลังไปกูกำลังอ้อมดักดักดัก
โอ้มันอยู่ไกลอ่ะเอาไงดีวะมันเป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม กับ เอ เอส อ้อมให้อ้อมให้อ้อมให้
โดดแล้วอ้วนโดดแล้วโดดแล้ว
อ้อมนะกูอ้อมนะกูโดนกูโดนเปิดกู
โอเคมันโดดตัวหนึ่งแล้วว่ะด้านหน้าเขา
ตัวทั้งสองเลย
เจด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ามึงเลย กำลังไปช่วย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 ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
กูเจ็บได้ เจ็บดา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 ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
เอาเอา
กับกูกับกูตัวท้ายตัวท้ายปะตรงมาตรงมากับ
เอาตายหมอกตายหมอกตายหมอก อ้าวมาดิ มาดิ
เฮียโดนแขนกูเป็นไงแผน
มาดิ
หาชนะแล้วล่ะ
ได้ชื่อคลิปและคลิปนี้เมื่อทำคอนเทนต์เล่นปลาดาวกระจายทั้งหมดเจอคนซ้ำศพแบบนี้ต้องเปิดโหมดเอาจริง
ใช่ไหมเสีย
เฮ้ยใครตั้งเหลือซื้อบาร์นี้ให้เขาหน่อยวัน สวย
โอ้โหดาวกระจายชนะสไนอ่ะ
มาเราตากระจายเลยดีกว่าวะ
มาว่ะ
บวกแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาระเบิดให้เกียร์มันเกมท้ายก่อน
เดี๋ยว ฮึบกระถาดม
เอ้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยมันดันมันดัน เฮ้ย
เฮ้ยลงลง
ตาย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  <laughs> คุณนายเพิงให้คุณนายเพิงให้คุณนายเพิงให้
เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเสีย
บล็อกไว้บล็อกไว้ให้มันละ กำลังไปเจกำลังไป
เจ็บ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 ไปหน่อยเจ็บเจ็บเจ็บข้างล่างข้างล่างกูข้างล่างกูตรงไหนวะตรงมาตรงมาเฮ้ยโดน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 ใจเลย สวยสวยโอ๊ต
อุ้ยเขาจะตายเขาจะตาย
อยู่กับเสียอุ้มเสีย
กระจายอ้วน
เสียไฟลง ตัวท้ายตัวท้ายเสียตัวท้ายตัวท้าย
ตัวท้าย
ฮึบฮึบ
หมดมาดิ ครับผมหลอกน้องเอ็งดูคลิปพี่ไว้ เอ็งดูไว้
มาว่ะ มาว่ะเสีย
มาว่าเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเจอไปดิ
เออหนึ่งคิวพันห้าเอ็ดพันเอ็ด
แล้วเราก็ชนะหมดเลยนะครับผมทุกคนอันนี้ก็คือตีที่ซ้ำศพเรานะครับแคนลาฟาเออร์ก็โดนเราเก็บไปนะครับแล้วเราจะแอคทำไมเนี่ยครับผม
อุ้ย แกนลาวะ แจ็คเลยเสีย
เอาต้องแอคหน่อยใช่ปะ
ใช่เอฟเฟอร์โชว์ไอเสีย
โอเคโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคอนเทนต์ปาดาวกระจายทั้งเกมนะครับแต่เจอคนซ้ำศพแบบนี้ต้องเปิดโหมด God นะครับผมทุกคน บอกเลยว่ามันมากๆนะครับสำหรับปาดาวกระจายทั้งหมดถามว่าเล่นใน rank ระยะ สามสิบ ดาวถึง master เล่นได้อยู่นะทุกคนแต่ถ้าไปเล่นใน rank ที่มันสูงเกือบจะร้อยดาวเนี่ยผมว่าตึงนะทุกคนก็อย่าไปหาทำกันนะครับถ้าจะเล่นก็เล่นกับเพื่อนไม้ครบนะครับไม่งั้นดาวคนอื่นตกแน่นอนนะครับผมก็ฝากการกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
ไม่ไหว